สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมอั๋น ATC เนอะครับ วันนี้จะปามากิ๋นลาบปลาค้าวเหนียวๆ เมาะๆ ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีก๋านเยียะกั๋นเลยนะฮะ ต้นคลิปนี้ขออนุญาตทักทายเป็นภาษาเหนือแล้วกัน โอเคทุกคนครับ ก็วันนี้นะฮะ ได้ปลาค้าวตัวใหญ่นะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ ในวันที่สูบสระนะครับ สระของเสี่ยเบิร์ดนะครับ วันนี้ก็มารวมวงกันนะครับ ในการทำเมนูลาบปลาค้าวนะครับ เมนูลาบปลาค้าวนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดปลาอีกชนิดหนึ่งที่มีเนื้อที่อร่อยนะครับ อร่อยมากๆ แล้วก็เป็นเมนูที่หากินยากด้วยนะครับ สำหรับบางพื้นที่ที่จะได้ปลาสดๆ แบบเนี้ยเนาะ ก็วันนี้ครับผมก็เป็นมือลาบนะฮะ วันนี้อั๋นเป็นมือลาบเองนะฮะ แล้วก็ข้างๆ ผมน้อยสอนนะครับ เป็นมือครัวแล้วกัน นะ <laughs> เป็นเชฟแล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อของปลาค้าวจะมีสีเหลืองอมอ่อนๆ นะฮะ นี่ฮะ มีความฉ่ำนะฮะ มีเส้นด้านตรงกลางเป็นสีชมพูนะฮะ เนื้อจะหนึบมากครับเพื่อนๆ รสสัมผัสนะฮะ เนื้อมันจะหนึบนะฮะ เวลาเราลาบแบบเราก็ต้องลูบกับตัวของน้ำไปด้วยนะ ส่วนหนังของปลานะครับ เราจะเอาเป็นเครื่องหมี่นะ โอเค เรามาดูวิธีการลาบนะ ผมจะชุบน้ำตรงมีดไปด้วย แล้วก็ลาบ ลาบ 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 ลาบแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ยังไม่ได้บนผีเขียงเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอลาบก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยให้น้อยสอนนะครับ บนผีเขียงให้นะ นี่ฮะ เป็นวัฒนธรรมนะฮะ ก็สำหรับชาวล้านนานะฮะ อย่างพวกผมนะฮะ ก็วันไหนมีงานมีการก็จะมาซุ้มกันนะครับ เรียกว่ามาซุมกัน หรือว่ามารวมเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องกันนะครับ ก็มานั่งทำกับข้าวกินด้วยกันนะครับ โอเค ก็นี่ฮะ ผมก็จะลาบ ลาบ ลาบไปแบบนี้นะครับ นี่ฮะ มันค่อนข้างจะเหนียวครับ ค่อยใช้เวลานะ ในการลาบใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่าวันนี้ลาบเองนะ นี่ ดูครับ ดูตัวเนื้อนะครับ เนื้อมันจะฟูขึ้นมาครับ มันจะแบบฟูขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ ตอนที่เราสับ สับ สับลงไปแบบนี้นะ เราจะลาบจนมันเหนียวแล้วครับ จะลาบจนแบบเนื้อของตัวปลาค้าวเนี่ยมันเหนียวแบบมีความยืดหยุ่นนะ แล้วก็ในระหว่างที่ลาบครับผม คุณพ่อวงนะครับ นี่แกได้มาทำเมนูก้อยท้องลากทรายนะฮะ ปลาค้าวนะ แกบอกว่าเด็ดมากๆ นะ นี่เป็นวิธีบนผีเขียงนะ ของคนเฒ่าคนแก่นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าทุกเทศกาลจริงๆ นะที่ผมไปนะฮะ นี่ฮะ เป็นน้ำเปล่านะครับ นี่ ยกน้ำเปล่าสักหน่อยนะ น้ำใสๆ นะฮะ นะฮะ แล้วก็กึ๊บเข้าให้นะฮะ หนึ่งที โห บอกเลยว่าวันนี้เมนูเนี้ยน่ากินมากนะฮะ นี่ ส่วนตัวของหนังเนี่ยเราก็จะเอาไปหมี่นะฮะ เราก็จะสับให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปตั้งกระทะกับไฟอ่อนถึงปานกลางนะครับ รอจนตัวของหนังมันกรอบนะฮะ ระหว่างเนี้ยเราก็เตรียมเครื่องรอนะครับ เครื่องลาบก็จะมี ตัวนี้จะเป็นเครื่องโรยหน้านะครับ จะมีพวกกระเทียมสับนะฮะ กระเทียมสับให้ได้แต่ละชิ้นเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ เสี่ยเบิร์ดเขาสับให้นะนี่ฮะเราก็ซอยหั่นไปนะครับ หั่นซอยสับได้หมดนะ ตัวลาบก็เสร็จแล้วฮะเนี่ย แล้วก็ระหว่างนี้เราก็รอหมี่ของเรานะครับ ให้มันกรอบนะ ผมก็จะทำการหมี่เนี่ยฮะจนสีออกเป็นสีแบบสีน้ำตาลหรือว่าเกือบเกรียมๆหน่อย แล้วก็ตอนนี้เราตั้งน้ำซุปนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะ ต้มตัวของเนื้อปลาแล้วก็หมี่ได้ละนะ โอเคนี่เราใส่เครื่องไปเลยนะครับ เครื่องต้มซุปนะครับ นี่ตัวนี้เป็นไขมันเชฟเบิร์ดบอกว่าเดี๋ยวจัดรสชาติแซ่บๆให้นะฮะตัวของน้ำซุปนะ ก็จะเป็นพวกส่วนหัวนะครับที่เราเอามา ทำเป็นซุปของ ต้มซุปปลาค้าวนะก็ใส่ลงไปนะครับ นี่เลยทั้งหมดเลยนะสับเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ เพื่อจะได้กินกันหลายคนได้นะครับ ระหว่างนี้เราก็ทำเครื่องตัวของเครื่องโรยนะครับส่วนผสมต่างๆรอนะครับ นี่เราก็เสร็จแล้วครับตรงนี้ฮะก็จะได้ตัวของขิงข่าตะไคร้อะไรพวกนี้ครับในการเอาไปหมี่เนาะหมี่ให้มันกรอบนะฮะนี่ฮะก็จะได้นะครับ ตัวเนี้ย หมี่เกรียมไปหน่อย <laughs> ระหว่างนี้เราก็ทำเครื่องลาบนะครับ จีพริกนะครับนี่จีพริกรอนะฮะแล้วก็โขลกเข้าด้วยกันนะครับสำหรับส่วนผสมของพริกลาบนะระหว่างนี้เราก็แบ่งส่วนที่เราจะกินนะส่วนไหนที่เราเหลือเก็บไว้เราคิดมันเยอะเกินไปเพราะปลามันตัวละ5กิโลเลยนะก็แบ่งออกไปนะครับเพื่อนๆเพื่อไปกินมื้อต่อไปนะครับนี่ส่วนผสมพริกลาบก็ใส่มานะฮะแล้วก็เราจะคลุกเคล้านะครับแล้วก็เอาน้ำไป เขาเรียกว่าไปคลุกกับตัวของครกด้วยนะเพื่อเพิ่มความนัวนะครับ แล้วก็ นำส่วนผสมทั้งหมดนะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเพื่อให้รสชาติของพริกนะครับไปสัมผัสกับตัวของเนื้อปลานะครับ ปลาพวกนี้ก็จะนิยมกินสดกันนะแต่ผมกินสุกนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับบอกก่อนแต่บางคนก็กินดิบกินสุกก็แล้วแต่เขาชอบเนาะตามวัฒนธรรมวิถีเขาเคยกินกันมาแบบนี้นะครับ ก็ เป็นเมนูที่แซ่บมากนะครับนะตอนนี้เราก็ใส่ส่วนผสมไปนะครับนี่ คลุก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 ไปนะครับอุ้ยบอกเลยว่า ผมพากไปนะผมยังหิวเลยนะตอนนี้คือแบบท้องไส้ปั่นป่วนแล้วอยากกินนะครับ กลิ่นหอมมากกลิ่นเครื่องเทศพริกลาบนี่บอกเลยว่าหอมมากและน้อยสอนอ่ะคนเนี้ยที่ออกคลิปลาบกับผมบ่อยๆเนี่ยคือแกลาบอร่อยมากนะฮะแกทำกับข้าวอร่อยนะครับ บอกเลยว่ามีหลากหลายเมนูที่แกทำอร่อยมากนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่ถ้วยหนึ่งถ้วยดูครับความน่ากินนะฮะเอ้ยน่ากินนะ น้ำยายมันใหญ่แล้วนะน่ากินมากนะทุกคนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหอมมากกลิ่นเครื่องเทศพริกลาบหอมแบบโหฟุ้งเลยครับเนี่ยหอมมากแล้วก็รสชาตินะผมบอกเลยว่ายกนิ้วโป้งให้10 ครั้งเลยนะฮะอร่อยจริงๆสำหรับเนื้อของเขาเนาะแล้วก็ซุปของเราก็นี่ฮะนัวๆมาเลยครับโอ้โหกินกับผักสดๆนะครับเพื่อนๆนี่ฮะโอ้โหมากินกันหลายคนครับวันนี้นี่ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยายนะครับกินนะฮะ สดๆร้อนๆนี่ฮะกินกับไวน์นะครับ หอมๆไป
เนี่ยพริกป่นใช่อะ
บอกเลยว่าสุดยอดแซ่บอีหลี นี่ฮะพ่อครัวของเรา ยอกกำใหญ่ๆนะฮะ ยอด เด็ดจริงๆ โอเค ก็กินกับผักสดไปนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาทานข้าวกันแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะที่ทำกินกันในวันนี้นะฮะ ไปสูบบ่อปลานะครับ ของเสี่ยเบิร์ดมานะครับ ก็ได้ปลาค้าวมาชุมกินกันนะครับ แล้วปลาส่วนอื่นๆ ที่ได้เพื่อนก็ไปดูในแอปสีแดงของอั๋น ATC ได้ครับ ลงคอนเทนต์นะฮะ ไปแล้วนะครับ โอเค ก็ไปดูกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ใครชอบคลิปกินเที่ยว คลิปรีวิวอาหารแบบนี้ ใครชอบการทำกับข้าวอร่อยๆ แบบนี้ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่อยากจะสนับสนุนเราก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณจัดหนักตี้กดติดตามอั๋น ATC เด้อครับปี้น้อง ขอบคุณครับ